สวัสดีค่ะ ชื่อเต้ยนะคะ นายอนุรักษ์โพสว่างค่ะ ศิษย์เก่าจากหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ ตอนนี้เป็นติ๊กต็อกเกอร์นะคะ เจ้าของช่องสาวอีสานพาสวยค่ะ ซึ่งมียอดผู้ติดตามอยู่ที่1,900,000 follower นะคะ ความประทับใจเหรอคะ คือจะบอกว่าประทับใจที่มหาวิทยาลัยเนี้ยเนี่ยมันเหมือนเป็นครอบครัว เราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเลย ซึ่งมันเป็นแบบว่ามีอาจารย์ มีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นความสุข มันเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอย่างเงี้ยค่ะ คือประทับใจตรงนี้มาก ไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเลย ยังจำเป็นค่ะ ยังจำเป็นมาก เพราะว่ามันจะสอนให้เรารู้จักวิธีการทำงานร่วมกับคนอื่น ถ้าหากว่าเราทำอยู่แต่ตัวของเราเอง เราก็จะไม่รู้ว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นยังไง เขามีนิสัยใจคอเป็นยังไง ซึ่งหลายคนร้อยคนก็ร้อยคนหลายความคิด ดังนั้นพอเราได้มาเรียนรู้กับร้อยคนมาแลกเปลี่ยนความคิดกันมันทำให้เราได้แชร์แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่เราเรียนรู้แค่ตัวเราเองค่ะ เต้ยคิดว่าสังคมในมหาวิทยาลัยและบรรยากาศของเต้ยนะ เต้ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสังคมครอบครัว เราอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุข มันมีทั้งเพื่อน มีทั้งพี่ มีทั้งน้อง มีทั้งอาจารย์ มีทั้งแม่บ้านอย่างเงี้ย เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันมีความสุข มันทำให้เราอยากจะเข้ามาเรียนในทุกๆวัน เป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่แบบว่าอบอุ่นมากๆอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าเรากำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลอยู่ว่าจะมาเรียนหรือไม่มาเรียนพี่แนะนำให้มาเลย พี่เจอตัวตนของพี่ที่นี่ พี่เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่นี่ สังคมที่นี่อาจารย์ที่นี่สอนให้พี่ ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ดังนั้นถ้าน้องๆลังเลหรือว่าอยากจะมาตัดสินใจมาได้เลย พี่เองยังทำได้ น้องๆก็ทำได้เหมือนกันค่ะ